เล่นสิบได้ห้ารวยตาย ไหล สวย เอ้าเข้าฟรีเลยแม่งให้สุดเลย เอ้าสวย อะไรดีสองอุ้ยแม่งกลับมาเว้ย คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับ วันนี้พี่เขือพามอยู่ที่เกมมาจองเวภาคหนึ่งนะครับผมใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะ วันนี้พี่เขือจัดงบมาสี่ร้อยถ้วนนะครับมาครับ วันนี้ก็ เวลาสามทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะ ไป bet สิบ bet รัก bet หลง bet love เข้ามาก็เหมือนเดิมคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับ อย่าได้ลืมพลาดกด อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งและแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มาลุ้นกันจองหนึ่งสามทุ่มสิบเอ็ด ตังค์ก็แตกเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ งบสี่ร้อยรอดไหม รอดบอจือบอ เงียบกิ๊บ ไหล เนี่ยได้ไวมาไม่ไหลอะโคตรเซ็งเซ็งเป็ดเซ็งไก่ด้วย ร้อยหกสิบบาท ร้อยห้าห้า เหลือร้อยห้าห้า ร้อยสามเจ็ด เล่นสิบได้ห้ารวยตาย ไหล สวย เอ้าเข้าฟรีเลยเข้าฟรีเลยเย็ดแม่ โอ้โห เหลือเท่าไหร่วะร้อยยี่สิบสามหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกจะสั้น
东园一点红。
ไหลสวยเว้ยกำไรสามบาท แล้วครับทุกคน กำไรสามบาทแล้วครับทุกคนสามบาทเป๊ะด้วยไม่มีเศษด้วย กำไรเจ็ดบาทแบบไม่มีเศษกำไรยี่สิบเจ็ดบาทแบบไม่มีเศษ ไหลปุยลุยไป ไหลไปลุยปุย ทำไมแตกทุเรศมากเลยอะ แตกไม่สวยเลย ห้าร้อยสามสิบเก้าบาทน้อยมาก หกห้าเก้าเว้ย โอ้โหสวยยัดแค่ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า เออมันต้องงี้ดิวะ มันต้องงี้สิจองเวนสวยครับไอพายุ เก้าเก้าสิบสองเอง กูก็นึกว่าจะเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวออกไปอัดเบ็ดเลย เจอลูกอัด เบ็ดสามสิบ ไม่มันก็กูอ่ะ ง่ายๆเลยนะครับไม่จองก็กูนี่แหละ ดุงดุงเอ้า ห้าจุดแม่งไม่มา เฮ้ยเกตเตอร์โอ้โหเกตเตอร์ขาดตัวเดียวไม่งั้นเข้าฟรีเกมอีกแล้ว เก้าร้อย อุ้ยลายสวยอะแต่มันไหลไม่ได้เฮ้ยแต่จองวันนี้แม่งไม่ไหลเลยว่ะข้างนอกเนี่ย เกมอย่างเกลือเลยเย็ดเข้ เกมแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เกลือเลยครับ โอ้ยถ้าขีดแม่งลงแถวสองอีก มามาแล้วดันแม่งให้สุดเลยเอาสวย อะไรดีสองอุ้ยแม่งกลับมาเว้ย ห้าพันยี่สิบห้า ข้างนอกไม่ไหลแม่งไหลแล้ว โอ้โหรอกูตื่นเลย
一点红。
ขอตัดเศษนะครับ ตัดเศษนะตัดเศษนะ
二条。
โอ้โหก็จะไหลต่อ
东园一点。
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ตัวติดอีกทีเดียวอะมึง เชี่ยมาก
是啊，快点打噻！
อีกทีเดียวคือเข้าฟรีเกมกูเลิกเลย เลิกดีกว่า ดวงไม่น่าดีแล้วงบสี่ร้อยกำไร ห้าพัน นะครับวันนี้พี่เขือก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครอยากขอเกมอะไรอยากให้เล่นสูตรในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน